ของผมต่อเนื่องจากอาจารย์เอมี่นะครับ ประเด็นถัดไปก็จะเป็นเรื่องของที่ตั้งของโรงแรมเรานะครับว่า อยู่ในจุดที่ส่งเสริมการ ทำกิจกรรมเรื่องการความยั่งยืนหรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นโรงแรมเรานี่อยู่ติดตั้งตั้งอยู่ในเขตที่ใกล้เคียงกับขนส่งมวลชนหรือไม่นะครับ มีเส้นทางจักรยานเข้าถึงได้หรือไม่นะครับหรือว่า มีเส้นทางเดินเพื่อชมธรรมชาติหรือไม่นะครับ ในอีกแง่หนึ่งคือที่ตั้งของเราเนี่ยเอื้ออำนวยต่อการติดตั้ง หรือว่าเข้าถึงแหล่งพลังงานหมุนเวียนหรือไม่นะครับเช่นมีสถานที่มากเพียงพอที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ไหมนะครับ อยู่ใกล้ทะเลไหมที่ลมมันแรงและสม่ำเสมอเหมือนที่อาจารย์เอมี่บอกนะครับก็อาจจะ ติดตั้งกังหันลมนะครับ หรือว่าถ้าท่านอยู่ในเขตภูเขานะครับทางเหนือหรือว่าทางใต้ที่พอลงไปใต้ดินลึกๆแล้วมันมีแหล่งความร้อนที่เราสามารถดึงความร้อนใต้ดินขึ้นมาใช้ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าจะลองนึกถึงได้นะครับ หรือว่าการหันทิศทางของอาคารนะครับมันเอื้ออำนวยต่อการดึงเอาแสงธรรมชาติเข้ามาใช้ได้ไหมถ้าเราเอาแสงธรรมชาติเข้ามาใช้ได้ก็จะลดพวกไฟฟ้าแสงสว่างใช่ไหมครับบิลค่าไฟเราก็จะลดลงนะครับ หรือว่า อย่างอย่างไทยเนี่ยเราอยู่ซีกโลกเหนือถูกไหมครับเราจะโดนแดดส่องทางใต้เนี่ยนาน สัก เจ็ดแปด เดือนของปีนะครับเพราะฉะนั้นทางใต้เราก็อาจจะออกแบบให้มีพื้นที่กระจกน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ทางเหนือก็มีพื้นที่กระจกมากหน่อยอย่างเงี้ยเพื่อให้เราสามารถลดการใช้ไฟฟ้าแสงสว่างได้พวกนี้ก็เป็นประเด็นที่ควรจะลองนึกถึงกันดูนะครับ กลุ่มถัดไปก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นแนวคิดด้าน passive design นะครับก็คือเราพยายามจะใช้พลังงานให้น้อยลงแล้วก็พึ่งพาธรรมชาติให้มากขึ้นนะครับ ประเด็นแรกที่จะชวนนึกถึงก็ได้แก่การระบายความร้อน ตามระบายอากาศตามธรรมชาตินะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราอยู่ถ้าเป็นถ้าเป็นโรงแรมที่เราตั้งอยู่ชายทะเลนะครับหรือว่าอยู่ในภูเขาที่อากาศดีๆเนี่ยบริเวณที่มันไม่จำเป็นจะต้องปรับอากาศเราก็ไม่ต้องไม่ต้องไปปรับอากาศมันนะครับเช่นล็อบบี้เราอาจจะเปิดโล่งนะครับหรือว่า สถานที่รับประทานอาหารของเราเนี่ยบางโซนเราก็ให้เป็น open air ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยลดพลังงานที่ใช้ในระบบปรับอากาศโดยรวมได้ ในแง่ของสุขอนามัยเนี่ยมันดีกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ในแง่ของ ความสบายนะครับก็ มันจะให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติกว่าการที่เราจะต้องมาอยู่ในห้องปรับอากาศนะครับ ในแง่ของวัสดุอาคารนะครับเราก็ อาจจะดูเรื่องการใช้ฉนวนนะครับหรือว่าใช้วัสดุมวลเบาเนี่ยในการลดความร้อนที่มันจะไหลเข้าสู่อาคารนะครับ ก็จะเป็นการลดภาระของระบบปรับอากาศก็ลดพลังงานต่อได้นะครับ หรือว่าอย่างตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องผนังอาคารเขียวนะครับจะเป็น Green Roof หรือ Green Wall นะครับก็ใช้ต้นไม้มาเสริม ต้นไม้กับตัวดินเนี่ยมันก็เป็นฉนวนในตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าประโยชน์หนึ่งที่จะได้เสริมมาจากการใช้ Green Wall Green Roof เนี่ยก็คือเรื่องความเย็นนะครับคือเวลาที่ พืชมันคายน้ำออกเนี่ยมันจะดูดความร้อนรอบๆตัวนะครับรวมทั้งตัวผนังเราด้วยนะครับ ก็จะทำให้ผนังเราเย็นนะครับเพราะฉะนั้นโหลดที่จะเป็นภาระของระบบปรับอากาศเราก็จะน้อยลงนะครับ อย่างงานวิจัยหนึ่งที่เพิ่งเจอเร็วๆนี้นะครับเขาก็ใช้วัสดุมวลเบานะครับแล้วก็ผิวด้านนอกเขาเนี่ยเขาก็จะเลี้ยง มอสเอาไว้ นะ ก็ คือมันก็เป็นพืชใช่ไหมฮะแต่ว่ามอสมันมีข้อดีตรงที่มันไม่ได้มีรากลึกที่มันจะไปทำลายวัสดุเราบางทีเราเลี้ยงต้นไม้เราอาจจะกลัวว่าพอรากมันเริ่มยึดเกาะมันจะเริ่มทำลายโครงสร้างเราไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นงานวิจัยที่เจอเนี่ยก็จะเป็นวัสดุมวลเบาซึ่ง ด้านนอกเป็นมอสเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้มีรากลึกขนาดที่มันจะทำลายตัววัสดุเราได้เนี่ยนั่นก็ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะก็เป็นเทคโนโลยีที่เราต้องคอยคอยตามอยู่เรื่อยๆแล้วก็ประโยชน์อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องมันสวยงามแน่ๆนะครับเราเห็นสีเขียวเราก็จะรู้สึกสบายใจสบายตาสบายใจนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอุปกรณ์บังแดดนะครับ ก็ คือหน้าต่างเราเนี่ย มันมีหน้าที่อยู่สองอย่างนะคือเอาเอาแสงเข้ามาใช่ไหมมีหน้าที่หลักคือเอาแสงเข้ามานี่แหละเอาเอาแสงธรรมชาติเข้ามาเราก็สามารถปิดไฟฟ้าแสงสว่างได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดมันเข้ามามากเกินไปมันก็มาเป็นความร้อนใช่ไหมครับมันก็มาเปลืองแอร์ใช่ไหมอุปกรณ์ บังแดดพวกนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวที่เลี้ยงสมดุลนะครับให้แสงกับความร้อนเนี่ยมันอยู่ในจุดที่สมดุลกันได้ พวกนี้เนี่ยเราสามารถติดตั้งระบบควบคุมได้นะครับให้มันสามารถปรับมุมให้ได้เหมาะสมตามช่วงเวลาของวัน แต่ละวันของปีนะให้มันระหว่างแสงกับความร้อนนี่มันสมดุลกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่เป็นการนำแสงธรรมชาติเข้ามาใช้นะครับก็เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นหิ้งแสงนะครับเป็น light shelf นะครับ หน้าที่หลักของมันจริงๆก็คือบังแดดนี่แหละแต่ว่าด้านบนของมันเนี่ยมันจะเป็นผิวที่สามารถสะท้อนแสงได้แล้วมันจะดึงแสงให้แสงแดดแสงธรรมชาติเราเนี่ยให้เข้ามาในอาคารเราลึกขึ้นเราก็จะสามารถปิดไฟฟ้าแสงสว่างได้ได้มากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ ที่ลองเอาไอเดียมานำเสนอให้ดูนะครับ ส่วนถัดไปจะเป็นเรื่องของวัสดุเหลือทิ้งนะครับเป็นเรื่องการกำจัดขยะนะครับ อันนี้เป็นที่รู้กันเนาะว่าขยะอันนึงวัสดุเหลือทิ้งอันนึงเนี่ยที่มันเป็นปัญหาหลักๆของโรงแรมเลยก็คือเรื่อง อาหารใช่ไหม โดยสถิติแล้วเนี่ยหนึ่งในสามคือทิ้งนะครับฉะนั้นก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกงานประชุมนะครับหรือว่างานเลี้ยงต่างๆนะ มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดสมมุติเราคุยกับเจ้าของงานที่มาจ้างโรงแรมเราเนี่ยนะว่าเราอาจจะไม่จัดเป็นบุฟเฟ่อาจจะเป็นเซ็ตของใครของมันเนี่ยมันอาจจะช่วยลด ขยะอาหารลงได้ไหมนะครับก็เป็นประเด็นหนึ่งที่จะชวนคิดดูนะครับ ของใช้ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับทุกวันนี้เราเห็นว่ามันเริ่มเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนขึ้นนะครับวัสดุเริ่มเป็นพวก ที่ย่อยสลายได้ในธรรมชาตินะครับเป็น biodegradable เนี่ยเกือบหมดละทั้งซองทั้งตัวแปรงสีฟันอะไรพวกนี้นะครับ จะลองชวนคิดดูครับว่าถ้าเกิดเราจะชวนให้แขกมีส่วนร่วมเนี่ยเราทำแบบนี้ได้ไหมสมมติแม่บ้านเดินเข้าไปนะครับจะไป เปลี่ยน ไปเพิ่มชิ้นงานใช่ไหมลูกค้าใช้ไปแล้วเราก็จะเอาเข้าไปของเข้าไปเติมใช่ไหมครับสมมติเข้าไปปุ๊บอ่ะลูกค้าไม่ได้ไม่ได้ใช้ของเราเนี่ยเราสามารถเอาแบบเอา voucher วางไว้ได้ไหม เอาโทเก้นวางไว้ได้ไหมนึกออกไหมครับ ก็มันก็เป็นเหมือนกับ incentive เล็กๆน้อยๆนะของล่อใจนิดนิดนึงให้แบบแขก ช่วยเราในการประหยัดทรัพยากรนะนะ ก็ลองดูว่าเป็นไปได้ไหมนะครับ ไอ้พวกขวดแชมพูขวดสบู่เล็กๆใช่ไหมที่วางวางไว้เนี่ยเวลาแขกมาพักเขาก็จะเก็บกลับบ้านใช่ไหม ผมก็เก็บนะ แต่นี้มันเป็นต้นทุนเราหมดเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราสามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแบบ refill ใช่ไหมครับก็แปะติดข้างฝาไว้เลยหมดค่อยเติมพร่องค่อยเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยให้เราประหยัดพวกต้นทุนภาชนะอะไรพวกนี้ได้เนาะ อันนี้ก็ชัดเจนอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะนี่เราก็เริ่มทำกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเป็นระบบแล้วแต่ก่อนที่เราเคยคุยว่าเราแยกไปแล้วเดี๋ยวตอนเก็บเขาไปรวมอยู่ดีตอนนี้ไม่แล้วนะครับเขาก็เริ่มแยกกันแล้วนะครับ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็น รีไซเคิลนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยลดต้นทุนในภาพรวมของสังคมได้ด้วยว่าเราไม่ต้องไปเอาวัสดุใหม่จากธรรมชาติมาใช้นะครับ แล้วก็ ประเด็นอันนี้นะครับ เรื่องการลดขยะที่จะไปส่งที่บ่อขยะเนี่ยมันจะเป็นประเด็นในภาพรวมเหมือนกันนะคือพอมันไปที่บ่อบ่อขยะปุ๊บเนี่ยตรงนั้นมันก็เกิดการหมักหมมใช่ไหมครับแล้วมันก็จะเกิดก๊าซมีเทนใช่ไหมมีเทนพวกนี้มันก็เป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกตัวใหญ่ที่มันมีผลมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยหลายเท่าอันถ้าเราลดขยะที่จะส่งไป บ่อขยะเนี่ยก็เป็นการลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเหมือนกันนะครับ ประเด็นถัดไปเป็นเรื่องการขนส่งนะครับอันนี้ก็ชวนคิดครับว่าเราสามารถส่งเสริมให้แขกที่มาพักของเราเนี่ยใช้ขนส่งมวลชนมากขึ้นได้ไหมนะครับ เอ่อเราใกล้จุด รถไฟฟ้าไหมนะครับใกล้รถ รถเมล์ไหมนะครับหรือว่าโรงแรมเรามี shuttle bus อำนวยความสะดวกให้กับ แขกที่มาพักได้ไหมยิ่งเป็น shuttle bus ที่เป็น อี วี ได้ยิ่งดีใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเราไม่มีของตัวเองเนี่ยเราเรียกใช้ตุ๊กๆไฟฟ้าได้ไหมนะครับพาแขกเราไปส่งที่รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นทางเลือกที่เอาไอเดียมาลองนำเสนอดูนะครับ โรงแรมเรามีจุดให้ชาร์จรถไฟฟ้าไหมนะครับก็จะเป็นการกระตุ้นให้แขก อยากมาพักที่เรานะครับถ้าเกิดเขาเป็นคนรักโลกนะครับใช้รถไฟฟ้าอยู่ เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พนักงานของเราเองก็ได้นะครับหรือว่าแขกที่มาพักที่เขาใช้จักรยานไหมนะครับมีห้องอาบน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาไหมนะครับมีที่จอดเฉพาะให้เขาไหมนะครับ ประเด็นถัดไปเป็นเรื่องของคุณภาพอากาศนะถามว่าอันนี้มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดการใช้พลังงานได้ยังไงเนาะ เราเพิ่งผ่านช่วงเวลาโรคระบาด ของโลกมาใช่ไหมเรื่องโควิดใช่ไหมครับมาตรการที่เป็นหลักเลยในการลดความเสี่ยงในการ ติดเชื้อโรคเนี่ยคือเรื่องการ ควบคุมคุณภาพอากาศเนาะ โดยปกติเนี่ยในสภาวะปกติเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานที่ กำหนดว่าเราจะต้องเอาอากาศภายนอกเข้ามา ผัดผลัดเปลี่ยนอากาศในนี้นะครับเพื่อลดมลพิษให้มันต่ำกว่า ขีดอันตรายนะครับ แต่ว่าตอนที่เราเอาอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นอากาศร้อนชื้นใช่ไหมบ้านเรามันเป็นอากาศร้อนชื้นนะครับพอเอาเข้ามาปั๊บเนี่ย มันก็เปลืองพลังงานเนาะ ทีนี้ ยิ่งเป็นช่วงที่มีโรคระบาดหรือว่ามีข่าวว่ามันเป็นช่วงที่เสี่ยงเนี่ยหรือว่าอาคารเรามีข่าวว่าเออมีคนติด เชื้อมาแล้วเราแบบ รู้สึกว่าสถานที่เรามีความเสี่ยงเนี่ย มันเพิ่งมีมาตรฐานอีกตัวหนึ่งออกมานะครับของอเมริกาเนี่ยบอกเมื่อเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในภาวะเสี่ยงเนี่ยเราจะต้องดึงอากาศภายนอกเออไม่ใช่เราต้องผลิตอากาศสะอาดนะครับขึ้นมา เป็น สี่ห้า เท่าของมาตรฐานปกตินะครับซึ่งอากาศสะอาดนั้นเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะเอามาจากอากาศภายนอกหรือว่าใช้พวก เครื่องต่างๆเช่นเครื่องฟอกอากาศหรือว่าพวกเครื่อง ยู วี คงเคยเห็นบ้างใช่ไหมครับโรงพยาบาลก็ใช้ร้านอาหารก็ใช้นะครับ ถ้าเราเอาอากาศภายนอกเข้ามาเป็นห้าเท่าของของเดิมเนี่ยโอ้โหพลังงานเปลืองมหาศาลนะครับงั้นเทรนด์ของโลกเนี่ยมันเทไปที่เดียวกันหมดงานวิจัยก็ชี้ไปที่เดียวกันหมดว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปพึ่งพวกเครื่องฟอกอากาศมันจะเป็นการเป็นเครื่องฟอกแบบที่เป็นเครื่องเคลื่อนที่มาติดในห้องก็เป็นไปได้ หรือว่าเราไปปรับปรุงระบบกรองตรง ระบบรวมศูนย์ของแอร์ของระบบแอร์รวมศูนย์ของเราก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่จะพูดให้ฟัง แล้วพอเราผลิตอากาศสะอาดด้วยเครื่องฟอกเนี่ยคำนวณแล้วเนี่ย พลังงานเพิ่มขึ้นนิดเดียวเมื่อเทียบกับสภาวะปกติ นะครับดีดีกว่าการเอาอากาศภายนอกเข้ามา สี่ห้า เท่าโดยตรงเยอะมากนะครับ ถัดไปเป็นเรื่องของแนวปฏิบัตินะครับว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างเนาะในการลดการปล่อยคาร์บอน ในแง่ของแขกเนี่ย หลักการก็ สาม อาร์ นะครับนี่ทุกท่านน่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะ reduce reuse recycle นะลดการใช้ซ้ำแล้วก็ recycle ตอนลูกเด็กๆเนาะตอนอ่านหนังสือเรียนกับลูกเนี่ยมันไปถึง ห้า อาร์ บ้าง หก อาร์ บ้าง เจ็ด อาร์ บ้าง จะบอกว่าไม่ต้องไปจำครับมีกี่ R นี่มีแค่ สาม อาร์ เนี่ยหากินได้แล้วนะครับก็ทำทำตาม สาม อาร์ เนี่ยใช้ได้ละนะครับ อย่าง อ่ะชวนคิดเหมือนเดิม สมมุติแขกไม่ ต้องทำห้องไม่ต้องทำเตียง แม่บ้านเดินเข้าไปอ่ะเห็นแขกแขวนป้ายไว้เอาโทเค็นไปวางสักอันนึงได้ไหม บนที่นอน อย่างเงี้ยนะเดินเข้าไปอ่ะผ้าเช็ดตัวแขวนไว้โทเค็นวางไว้ ถ้าแขกสะสมได้สามเหรียญห้าเหรียญท่านเดินลงไป ที่ล็อบบี้ได้เครื่องดื่มสักดื่มนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เสนอเป็นไอเดียดูว่ามันมีของเล่นพวกนี้เยอะแยะนะครับที่เราสามารถออกไอเดียได้ ยังไงท่านรู้ดีกว่าผมอยู่แล้วนะพวกเล่นพวกนี้จะเล่นกับแขกยังไงเนี่ยท่านน่าจะรู้ดีกว่าผมเนาะ หรือว่า อ่ะอย่างด้านล่างเนี้ยเราคิดถึงประมาณว่า ลองลองนึกเล่นๆนะครับตอนนี้พวกเซ็นเซอร์เครื่องมือวัดหรือว่าหน้าจอที่เป็นแท็บเล็ตเนี่ยมันราคาถูกลงมากเนี่ยสมมติห้องพักเราแต่ละห้องเนี่ยเรามีเซ็นเซอร์ในการวัดว่าแขกใช้ไฟไปเท่าไหร่ใช้น้ำไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยแล้วบนหน้าจอนะเราก็มีขีดเอาไว้นะครับ แล้วก็ดูว่านี่นะถ้าแขกนะใช้ไฟใช้น้ำไปนะไม่ถึงขีดนี้นะเธอเอา voucher ไปใบหนึ่ง อย่างเงี้ยนะแต่ถ้าท่านเลยไปขีดที่สองเออเอาไอ้นี่เอา voucher ที่ราคาถูกลงหน่อยอย่างเงี้ยไปใบหนึ่งนะก็มีลูกเล่นพวกนี้ทำได้นะครับก็เป็นระบบที่ทำไม่ยากกับพวกระบบ ไอ โอ ที ทุกวันนี้มันก็ราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับก็ก็เล่นได้นะครับ พนักงานอย่าลืมนะครับก็พนักงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในโรงแรมเราเนาะก็ปฏิบัติเหมือนกับแขกนี่แหละแล้วจริงๆพนักงานเราข้อสุดท้ายเนี่ยควรจะมีส่วนร่วมในการกระตุ้นให้แขกช่วย ทำอะไรบางอย่างเพื่อลดการใช้ทรัพยากรของโรงแรมเราได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างโรงแรมหนึ่งนะครับอยู่แถวนี้เองนะก็เพิ่งได้รางวัล Thailand Energy Award ปีนี้นะครับถามว่าท่านทำอะไรบ้างนะครับ ในกิจกรรมเนี่ยก็ เขาให้พนักงานมีส่วนร่วมเยอะมากนะครับเช่น มีการประกวดคำขวัญประกวดรูปถ่ายอย่างเงี้ยนะครับตัวผู้บริหารเองก็เข้าไปมีส่วนร่วมกับพนักงานเยอะนะครับแล้วก็ สื่อสารกับพนักงานอย่างใกล้ชิดนะครับว่าเรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยเป็นเป็นประเด็นสำคัญของโรงแรมเราอย่างเงี้ยนะครับ ในแง่เชิงเทคนิคเขาทำอะไรบ้างก็ยกตัวอย่างเช่น ตัวเครื่องทำน้ำเย็นนะครับตัว chiller เนี่ยปกติเขาก็ตั้งที่เจ็ดอะไรแบบนี้เขาอาจจะขยับอุณหภูมิขึ้นหน่อยก็ประหยัดพลังงานได้ละนะครับ เรื่องระบบแสงสว่างเขาก็มีการใช้พวกเซ็นเซอร์ระบบควบคุมอัตโนมัติพวกนี้เข้ามาช่วยในการลดการใช้พลังงานนะครับ heat pump นะครับทำน้ำร้อนแทนทำน้ำร้อนด้วย heat pump แทนที่จะใช้ เชื้อเพลิงนะครับอันนี้ก็ช่วยลดการปล่อยคาร์บอน แล้วก็ มีเรื่องการจัดการก็มีเรื่องการแยกขยะเรื่องเอา concept สาม อาร์ มาใช้อย่างจริงจังนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างโรงแรมในต่างประเทศที่เม็กซิโกนะครับที่เขาทำก็จะมีเรื่องของการ ลดการใช้น้ำนะครับด้วยการใช้สุขภัณฑ์ประหยัดน้ำนะครับตัวระบบแสงสว่างก็ใช้แสงธรรมชาติกับใช้ระบบควบคุมนะครับ แล้วก็ตัว วัสดุที่ทำผนังอาคารน่ะเขาก็ใช้วัสดุมวลเบานะจะได้ลด ลดความร้อนที่ถ่ายเทเข้ามานะครับซึ่งผลการทำของเขารวมๆเนี่ยก็ ประหยัดพลังงานได้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับประหยัดน้ำได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตัว วัสดุอะครับ ไม่แน่ใจจำรูปแรกๆที่อาจารย์เอมี่ให้ดูได้ไหมที่ว่ามัน มีการปล่อยคาร์บอนตั้งแต่เกิดจนตายใช่ไหมตั้งแต่วัสดุเลย ก่อสร้างใช้งานแล้วก็ทำลายใช่ไหมไอ้ขั้นวัสดุเนี่ยลดลงไปได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะพลังงานที่ฝังติดตัวมากับวัสดุเนี่ยลดลงได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็โรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งนะที่เขาก็ประกาศชัดเจนว่าเป้าหมายจะไปถึง Net Zero ของเขาเนี่ยคือปี สองพันห้าสิบ เนาะ อันนี้เป็นปีเดียวกับโลกใช่ไหม ถูกไหมครับ ปีของไทยเราตั้งว่าจะไปปีไหนนะครับ Net Zero ที่นายกประยุทธ์ไปพูดในขอบยี่สิบหก สองพันหกสิบห้า ใช่ไหมแต่ว่า ของโรงแรมเซ็นทารานี่บอกว่าฉันจะไปให้ถึงก็เป้าเดียวกับโลกเลย สองพันห้าสิบ นะครับ เขาทำอะไรบ้างครับ น้ำ ไฟ วัสดุตัวหลักๆมีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ระยะอันใกล้เขาก็ตั้งเป้าว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับโดยเทียบกับปีฐานเราก็ปีฐานของเขาคือ สองพันสิบเก้า นะครับอันนี้เราก็ต้องถามตัวเองอะว่าเราอะ มีปีฐานหรือยังนะเรามีข้อมูลหรือยังว่าทุกวันนี้เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่เท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่มีตัวฐานเราก็ไม่รู้จะตั้งเป้าเท่าไหร่ถูกไหมครับ ทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือเป็นไอเดียคร่าวๆนะตั้งแต่อาจารย์เอมี่มาจนถึงส่วนของผมก็เป็นไอเดียคร่าวๆว่าเออเราจะทำไงได้บ้างเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะทำไงให้โรงแรมเราเป็นสีเขียวเนาะไอเดียยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ไกด์พวกนี้เนี่ยดูได้ในในพวกเว็บไซต์ตอนนี้เยอะแยะนะครับค้นข้อมูลได้ง่ายมากมาตรฐานอาคารเขียวหลายเบอร์เลยครับท่านเลือกได้เลยว่าจะใช้เบอร์ไหน ไปดูงานนิทรรศการหลายๆงานก็ได้นะครับเช่นวันนี้ที่ท่านมาก็เป็นส่วนเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมที่เราก็มาหาไอเดียกันใช่ไหมครับ ที่ศูนย์สิริกิติ์ตอนนี้นะครับ จนถึงวันที่หกวันอาทิตย์อ่ะมี Sustainable Expo อยู่นะท่านสนใจท่านไปได้งานมีถึงสองทุ่มนี่ขายงานโดยไม่ได้สปอนเซอร์เขานะแต่ว่ามันเป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะธุรกิจไมซ์ครับในธุรกิจกลุ่มโรงแรมท่านไปเดินดูได้นะมันจะได้ได้ไอเดียนะครับอันนี้เรื่อง สุดท้ายพูดมาทั้งหมดมันจบที่ไหนครับ จบที่เงินไหม ใช่ไหมถามว่าจะทำโรงแรมให้เป็นกรีนเสียตังค์ไหมครับ
เสียครับ
โอ้เสียอยู่แล้วครับไม่มีของฟรีนะ ลงทุนเพิ่มขึ้นจากจากงานวิจัยจากกรณีศึกษาที่เราสำรวจมาเนี่ยตัวเลขที่เรา จับได้ก็คือประมาณนี้นะครับ สองถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในการปรับแบบให้เป็นอาคารเขียวเนาะ แต่ว่าระยะเวลาคืนทุนเนี่ยก็ก็ประมาณนี้นะครับ สามถึงแปด ปีแล้วก็ ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ประมาณ แปดถึงยี่สิบสี่ อันนี้ต้องแล้วแต่นโยบายของโรงแรมละนะครับว่าว่า ท่านยอมรับที่ตัวเลขไหนนะครับ แต่ว่ามันมีการวิจัยบางงานที่น่าสนใจคือตัวนี้ มีผลสำรวจบอกว่าท่านสามารถขึ้นค่าเช่าได้นะ นะครับแล้วก็ แขกที่มาพักเต็มใจจะจ่ายด้วยเหมือนกับที่อาจารย์พีทบอกเมื่อเช้านะมันมีคือแนวโน้มเนี่ยคนเต็มใจที่จะจ่ายเพื่อเพื่อรักโลกอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวอย่างโรงเป็นตัวอย่างรายงานอันนึงนะครับอันนี้จากรายงานของ World Bank นะครับก็ดึงโรงแรมมาอันนึงที่เขาทำมาตรการเพื่อความยั่งยืนเนี่ยนะครับ ก็ถามว่าต้องลงทุนไหมต้องลงทุนครับอันนี้ลงทุนก็ เก้าหมื่น กว่าเกือบแสนเหรียญแต่ว่าผลประโยชน์ที่ได้รับก็ได้รับผลประโยชน์กลับมาปีละ สองหมื่น กว่าเกือบ สามหมื่น เหรียญก็แปลว่าคืนทุนประมาณสามปีกว่าๆนึกออกไหมครับก็เราก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าสำหรับกิจการของเราเนี่ยเรารับได้ไหม อันนี้เป็นรายงานอีกชุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ สำรวจมาหลายประเทศ แต่ตัวเลขที่อยากให้ดูคือตัวนี้นะช่องนี้ระยะเวลาคืนทุนน่าสนใจมากนะไม่ถึงปีนะครับหรือประมาณปีหนึ่งก็เป็นทางเลือกนะครับ อ๋อไม่ใช่สิเราบอกว่ามันไม่ใช่ทางเลือกมันเป็นทางรอดทางเดียวนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเอาไอเดียมาให้ท่านเลือกนะ อ่ะบทสรุปนะครับสามประเด็นสั้นๆนะครับ ประเด็นแรกครับถ้าท่านอยากจะลดคาร์บอนท่านไม่ต้องคิดเยอะครับ สามตัวนี้ก่อนเลยนะโดนโดนแน่ๆนะครับลดพลังงานลดน้ำลดวัสดุนะครับ ลูกเล่นมีอีกเยอะแต่ว่า ถ้าจับสามตัวนี้เนี่ยได้น้ำหนักแน่นอนนะครับ ประเด็นที่สอง ลดคาร์บอน ได้ผลประโยชน์มากขึ้นแน่นอนนะครับ ประเด็นที่สาม มันเป็นแนวโน้มมันเป็นกติกาทั่วโลกนะครับคือโดยอุดมคติเนี่ยในการลดใช้ทรัพยากรเพื่อให้โลก อยู่อย่างยั่งยืนนะครับอยู่จนถึงลูกหลานเราได้ใช้เนี่ยเป็นเป็น concept ที่ ที่ดีอยู่แล้วนะครับเป็นอุดมคติอยู่แล้ว บางท่านอาจจะบอกว่าฉันไม่มีลูก ไม่เป็นไรครับ ท่านลองนึกซะว่าท่านเก็บโลกนี้ไว้เนี่ยให้สำหรับตัวท่านเองใช้ เมื่อท่านกลับมาในชีวิตหน้าก็ได้นะครับ นั้นโดยอุดมคติเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในทาง กติกาทางธุรกิจเนี่ยมันบังคับมาแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เล่นตามกติกาไม่ไม่ทำตามนี้โอกาสในการแข่งขันท่านจะลดลงนะครับ ก็ส่วนของผมก็จบประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับปรบมือให้กับอาจารย์ทศนะครับ แล้วก็อาจารย์เอมี่ด้วยครับ